ครับวันนี้จะมารีวิวอาหารแมวท้องผูกนะครับ ก็เจ้าปัญหาท้องผูกก็คือธานอสนะครับ ตัวใหญ่นะฮะซึ่งตอนนี้กำลังเล่นอยู่กับน้องอยู่นะครับ เล่นกับน้องแถบทองอยู่นะฮะแมวที่มีปัญหาท้องผูกนะครับดังนั้นนะครับ วันนี้ จึงขออนุญาตนะครับมา ซื้ออาหารของธานอสนะครับ อาหารสำหรับแมวท้องผูกนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ เอาละครับเรามาแกะกล่อง อาหารธานอสกันดีกว่านะครับ ก็สั่งซื้อออนไลน์นะฮะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาหารแมวท้องผูกนี่ไม่มีขาย ตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีนะฮะ ก็หาซื้อได้ที่เดียวก็คือที่ออนไลน์นะฮะ สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ก็ เราสั่งซื้อ ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 วันนะครับ หรือ 3 วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะได้รับสินค้าส่งถึงหน้าบ้านทีเดียวนะครับ ก็ เป็นอาหารแมวท้องผูกนะครับ ที่ผมใช้ สำหรับแมวท้องผูกคือเจ้าธนอสเนี่ยแหละฮะ ต้องทานอาหารนี้เป็นหลักนะครับ เป็นตระกูลของ Royal Canin นะครับ เป็นอาหารที่มี ไฟเบอร์สูงนะครับ หรือว่า มี กากใยอาหารที่มีกากใยสูงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็จะรีวิวให้ท่านดูนะครับว่า สำหรับท่านที่ น้องแมวที่บ้านนะครับ ที่มีปัญหาเรื่อง ท้องผูกนะครับ ก็สามารถ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ Royal Canin นะครับ เป็นสูตร Fiber Response นะครับGastrointestinal นะครับ ก็อ่านยากนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นสำหรับอาหารแมวท้องผูกนะครับ ก็เราก็